ตอนแรกเปิดมานี่ก็ขายวันเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นเลยต่อวัน
ทำเลนี่ถ้าเลือก ใจที่จะซื้อแฟรนไชส์มาเพราะว่าทางร้านดีจังเนี่ยมีอุปกรณ์ให้เราครบระบบที่ดี
ตอนนี้เรามาอยู่กับดีจังอีกหนึ่งสาขานะครับในจังหวัดภูเก็ตนะครับตรงนี้อยู่ถนนบางกอก
ถนนบางกอกครับผม
เป็นสาขาของน้องเอสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เจ้าของสาขาตรงนี้นะมายังไงเอ่ยตรงนี้ถ้าจะมาซื้อสินค้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อถ้าจะมาก็สังเกตนะครับตรงนั้นแถวนี้จะอยู่ในเมืองภูเก็ตครับใกล้วงเวียนน้ำพุหรือแถวย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับตรงนี้เราจะเรียกว่าถนนบางกอกแถวตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองครับเป็นอำเภอเมืองภูเก็ตอยู่ใกล้ย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับจุดสังเกตก็วงเวียนน้ำพุเลยครับผมเลยไปนิดนึงจะเป็นเมืองภูเก็ต
ครับ อืม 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 แล้วก็เรามีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
เป็นธุรกิจร้านไส้กรอกครับผมอาหารแช่แข็งครับผมมาอุดหนุนได้ครับมีไส้กรอกขนมจีบเบคอนครับผมแล้วก็
อ่า อ่า
จากนั้นมาคือเราก็มามองหาธุรกิจเกี่ยวกับร้าน20
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้เราก็เจอร้านดีจังทีนี้เราเลยสนใจที่จะซื้อแฟรนไชส์มาเพราะว่าทางร้านดีจังเนี่ยมี
ครับ อ่า
อุปกรณ์ให้เราครบระบบที่ดีอะไรอย่างนี้พี่ครับผม
อ่า ครับ แล้วเราเลือกทำเลยังไงการเลือกทำเลเห็นว่าตอนแรกเปิดมานี่ก็ขายวันเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นเลยต่อวัน
ทำเลนี่ถ้าเลือก ใช่ครับก็ถ้าเป็นไปได้คือเราจะเลือกตรงที่มัน เป็นอยู่ในชุมชนในเมืองหรือใกล้ตลาดสดอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่มาซื้อของสามารถที่จะมาดูสินค้าได้
ครับ
ครับผม
บอกถึงธุรกิจหน่อยชื่ออะไรนะไอ้ที่ขายของไส้กรอกขายของสด
ชื่อร้าน ms food ครับผม ms food ครับเป็นร้านอาหารแช่แข็งขายอาหารแช่แข็ง
MS Food มา
อาหารแปรรูปครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายกันด้วยด้านในเอาขอบคุณมากครับน้องเอขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ